นะครับ กิ่งแบบนี้ใหญ่ๆอย่างนี้เราก็ต้องมีเครื่องมือทุ่นแรงนะครับ นะเล็งให้เท่ากันนะครับ แล้วก็ซัดเลยนะครับ <laughs> จบไปนะครับหนึ่งต้นนะ โอ้มีซอยทิ้งด้วยไง
ให้เดี๋ยวเวลารถไถไง
อ๋อ
อันนี้ของเราเอง
อันนี้ของเราเองนะครับ เราก็ซอยทิ้งหน่อยนะครับ จะได้ย่อยสลายไวๆนะครับรถไถได้ไม่ติดไม่อะไร จริงๆไม่ติดหรอกครับ แต่ว่ามันจะได้ไม่เกะกะนะครับ นะนี่เรามาดูครับ เมื่อกี้ผมแต่งให้ดูไปแล้ว อันนี้มาดูคนอื่นแต่งมั่งนะครับ เพราะว่าเราจะได้ถ่ายแบบไกลๆได้ <laughs> เมื่อกี้มันใกล้ไปนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นน้อยหนา ประมาณปี3เนาะ นะน้อยหนาปี3นะครับ ดูเทคนิคการแต่งน้อยหนาปี3นะครับ นี่ครับของผมตัดข้างล่างก่อน อันนี้เล่นข้างบนก่อนนะครับ เพื่อความสวยงามนะ เห็นไหมครับ เท่ากันนะครับ ตัดเล็งให้เท่ากันก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ซัดเลยนะครับ ทรงพุ่มจะได้สวยนะครับ นี่ครับ นั่นตัดวนต้นเลย อันนี้ที่ตัดไวได้เพราะว่าเลาะกิ่งไปหมดแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ กิ่งนี่โดนเลาะ ไปหมดแล้วนะครับนี่ครับโดนเลาะไปแล้วนะครับ ก็เลยตัดได้ไวครับ เหลือแต่แบบกิบยอดกิบยอดไปได้เลยนะครับ สำหรับ การตัดแต่งน้อยหน่าปี3เราก็ ดูเทคนิคกันหลายๆคนนะครับ ผมตัดยังไงคนอื่นตัดยังไงนะครับ ดูนะครับ อันนี้เน้นกิ่งยาวนะครับ นี่มีเล็งนะฮะ นี่ครับ บางทีมันไม่เท่ากันก็เล็งให้มันเท่า <laughs> นะครับ นะ ตรงเพลียนะครับพอมองไกลๆกะว่าเนี่ย เดี๋ยวถ่ายให้ดูแบบไกลๆเลยครับ เล็งให้ดูนะครับนี่ครับ แทบจะเป็นแบบโอ้จะมองเห็นไหมเนี่ยย้อนแสงด้วย แทบจะเป็นแบบ แถวเดียวกันเลยนะครับ เป๊ะ สวยงาม นะครับ ตามท้องเรื่อง <laughs> นี่ครับ